I am a mermaid ผมเป็นเงือก ตอนที่ 19 เป็นห่วง แท็กซี่มาส่งเอวาถึงโกดังก็กลับไปก่อน เอวาเดินเข้ามาอย่างไม่กลัวอะไร ช่างใจกล้าดีจริงๆ เฮียเปอยู่ตรงไหนนะ เขาเอ่ยพลางเดินตามหา จึงได้ยินเสียงของเฮียกูที่กำลังพูดพร่ำอยู่ ทำให้รู้ว่าเปตองน่าจะอยู่ทางนั้น ร่างบางเดินเข้ามาพร้อมกับพูดบอกคนที่ยืนถือปืน ถ้าคิดที่จะฆ่าสามีของเอวา ก็ต้องข้ามศพเอวาไปก่อน ทุกคนหันมามองตามเสียงที่ได้ยิน และได้เห็นว่าเป็นเอวาที่กำลังเดินเข้ามาอย่างไม่นึกกลัวอะไร แต่พอเอวาได้เห็นเปตองก็จะวิ่งเข้าไปหา แต่กลับถูกเฮียกูยิงปืนมาดักทางเอาไว้เสียก่อน เปตองตกใจมาก หากพลาดโดนเอวาขึ้นมาจริงๆจะทำยังไง แต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะมีคนคอยจับเอาไว้อยู่ น้องเอวามาก็ดีแล้วนะครับ แต่จะไม่คุยกับเฮียหน่อยเหรอ ทำไมถึงได้สนใจแต่ไอ้เปตองล่ะครับ รู้ไหมว่ามันรักพี่พลอยของมันมากขนาดไหน เอวายังจะรักมันอยู่อีกเหรอ เฮียกูพูดหว่านล้อม เขาต้องการให้เอวากับเปตองผิดใจกัน แต่คงจะไม่ได้ผล เฮียเปจะรักใครก็ช่าง แค่เอวารักเฮียเปก็พอ และคุณไม่มีสิทธิ์มาทำร้ายคนที่เอวารัก เอวาชี้หน้าต่อว่าเฮียกู ซึ่งในขณะนั้นเปตองก็รีบบอกกับเอวา รีบหนีไปเอวา ฉันบอกนายแล้วใช่ไหมว่าให้รออยู่ที่บ้านน่ะ จะให้เอวารออะไรครับ สามีของเอวากำลังตกอยู่ในอันตรายนะ แต่ที่นี่มันอันตรายกับนายเหมือนกัน เอวาไม่กลัว เอวาตอบเสียงดังฟังชัด เขาเดินเข้ามาหาเฮียกูช้าๆ และไม่รู้ว่าทำไมร่างบางนั้นถึงได้ดูน่ากลัวขนาดนี้ ทำให้เฮียกูรีบสั่งพวกลูกน้องทันที พวกมึงรีบมาจับมันไว้ ลูกน้องอีกสองคนเข้ามาจับเอวา ส่วนอีกคนก็ยืนเฝ้าเปตองกับพลอย แต่ภายในชั่วพริบตาเดียว สองคนนั้นไม่รู้โดนมือหรือเท้า รู้แค่ว่ากระเด็นออกไปคนละทิศคนละทาง เปตอง พลอย เฮียกู ต่างตกตะลึงกับภาพที่ได้เห็น ปล่อยสามีของเอวา แล้วก็พี่พลอยด้วย เอวาเอ่ยบอกเสียงหวาน มันช่างย้อนแย้งกับภาพที่ทุกคนได้เห็นไปเมื่อครู่ เรื่องอะไรกูจะปล่อย แต่ถ้ามึงเข้ามา กูจะยิง เฮียกูเริ่มกลัว เพราะแค่ได้เห็นสภาพลูกน้องที่นอนนิ่งไปสองคน ก็กังวลเป็นอย่างมาก หนังเอวาเหนียวนะ ขนาดมีดยังปาดไม่เข้าเลย นับประสาอะไรกับของแค่นั้น ร่างบางหมายถึงปืน แต่จะรู้บ้างไหมว่าคนฟังแทบจะหัวใจวายที่ไปท้าทายกับคนอย่างเฮียกู เอวาอย่าไปท้าทายมัน รีบหนีไปเถอะนะ เปตองเอ่ยบอกด้วยความเป็นห่วง ถ้าเขาไม่ปล่อยเฮียเปเอวาก็ไม่ไปครับ เอวายืนยันเสียงแข็ง ก่อนจะเดินเข้าไปหาเฮียกูอีกก้าวพร้อมกับคำถาม จะปล่อยเฮียเปไหม กูไม่ปล่อย แต่เอวาบอกว่าให้ปล่อย เอวาก้าวเข้ามาอีกก้าวเฮียกูจึงรีบเรียกลูกน้องที่เหลืออยู่อีกคน มัวยืนทำซากอะไรอยู่วะ มาจัดการมันสิ สิ้นเสียงนั้นลูกน้องก็เข้ามา พร้อมง้างหมัดจะทุบเอวา เอวาย่อตัวลงเล็กน้อย พร้อมกับปล่อยหมัดเข้าไปที่ท้องของชายคนนั้นทำให้เขากระเด็นออกไปไกล และเมื่อทุกคนหันมามองตาม ก็เห็นว่าชายคนนั้นสลบไปแล้ว เฮียกูไม่รอช้า เมื่อเห็นว่าเอวาเผลอ จึงชูปืนขึ้นมาจะยิงใส่ร่างบาง แต่เปตองที่เห็นเหตุการณ์นั้นพอดีก็เข้ามาขวางเอาไว้ซะก่อน กระสุนปืนพุ่งไปโดนแขนของเปตอง เอวารีบหันมารับร่างของผู้เป็นสามีด้วยความตกใจ เฮียเป เอวาร้องลั่น เฮียกูกำลังจะยิงใส่เปตองกับเอวาไปอีกนัด แต่ทว่าเสียงวอรถตำรวจก็ดังมาทำให้เขาต้องหยุดชะงักและรีบวิ่งหนีไป แม่งเว้ย ฝากไว้ก่อนเถอะไอ้เปตอง กูไม่เอามึงไว้แน่ เอวา กลับบ้านไป จะให้ตำรวจ เจอนายไม่ได้นะ เปตองบอกเอวาทันทีที่ได้ยินเสียงหวอรถตำรวจ มือก็กุมแขนที่ตอนนี้มีเลือดไหลออกมา เอวาไม่ไปครับ เอวาจะอยู่กับเฮียเป ตอนนี้น้ำตาของเอวาเริ่มคลอเบ้า เขากำลังจะร้องไห้ที่เห็นเลือดของเปตองออกมาเยอะขนาดนี้ ทำให้เปตองกลัวว่าพี่พลอยจะเห็นมุกเงือกของเอวา อย่าร้องนะเอวา ไหนนายบอกว่า จะเชื่อฟังคำสั่งของฉันทุกอย่างไง อย่าร้องไห้ แล้วรีบออกไปจากที่นี่ซะ จะให้ตำรวจเจอนายไม่ได้นะ เปตองรู้ดีว่าถ้าตำรวจได้ตัวเอวาไป เขาจะต้องสอบสวนถึงที่อยู่ของเอวา และแน่นอนว่าเอวานั้นไม่มีตัวตนอยู่บนเมืองมนุษย์นี้ ดังนั้นหากจะให้ตำรวจเอาตัวเอวาไปด้วย มันจะไม่เป็นการดีแน่ พี่พลอยจะอยู่กับฉัน เราคุยกับตำรวจ แต่นายต้องหนี เปตองบอกด้วยความร้อนรน ถ้าครั้งนี้เอวาไม่เชื่อฟังจะเป็นเรื่องยุ่งขึ้นมา แต่ว่าเอวาเป็นห่วงเฮียเปนะครับ น้ำตาของเอวาไหลลงมาที่ข้างแก้ม แล้วมันก็เปลี่ยนเป็นมุกเงือกหยดลงไปที่พื้น พลอยถึงกับตาค้างที่ได้เห็นแบบนั้น เธอไม่รู้ว่าเอวาเป็นตัวอะไร ทั้งแรงเยอะผิดมนุษย์ แถมน้ำตายังเป็นไข่มุกอีก แต่ความสงสัยของพลอยก็ถูกเก็บเงียบเอาไว้ และเข้าใจแล้วว่าทำไมเปตองถึงอยากให้เอวาหนีไปก่อน พี่จะดูแลเปตองเป็นอย่างดี เอวาไม่ต้องเป็นห่วง รีบหนีไปก่อนเถอะ กลับบ้านไป พลอยช่วยพูดอีกแรง ครั้งนี้เธอดูจริงใจ ไม่ได้เสแสร้งแกล้งทำ กลับบ้านไปก่อนเถอะนะเอวา รีบไปเร็วๆเข้า นายจะให้ตำรวจจับตัวนายไปไม่ได้นะ เปตองผลักให้เอวาถอยออกไป เขาต้องการให้เอวารีบไป โดยลืมคิดไปว่าที่ผลักเอวาแบบนี้ เอวาจะรู้สึกยังไง แต่เอวาไม่กลัว เอวาอยากอยู่กับเฮียเป้ เอวาดื้อขยับเข้ามาหาเปตองอีกครั้ง ทำให้เปตองต้องดุใส่เสียงดัง เดี๋ยวนี้นายดื้อไม่ฟังคำสั่งของฉันแล้วเหรอเอวา เปตองรู้ว่าไม่ควรที่จะตะคอกใส่เอวา เพราะมันเป็นสิ่งที่เอวาไม่ชอบมากที่สุด แต่จะทำยังไงได้ หากไม่ทำแบบนี้เอวาก็คงจะดื้อต่อไป เอวาร้องไห้หนักขึ้น เปตองก็ใจแข็งเอาไว้ จะโอเอวาตอนนี้ไม่ได้เด็ดขาด เฮียเปจะไม่เป็นอะไรใช่ไหม ตำรวจจะช่วยเฮียเปใช่ไหมคะ เขาถามพร้อมกับร้องไห้ไม่หยุด มุกเงือกก็หลั่งออกมาอยู่หลายเม็ด ใช่ ตำรวจจะช่วยฉัน นายกลับไปรอฉันอยู่ที่บ้าน เข้าใจไหมเอวา เอวาเข้าใจ เอวากลับไปก่อนก็ได้ เอวาลุกเดินออกมาช้าๆ แต่ก็ถูกเอ่ยรั้ง เอวาเดี๋ยว อย่าไปทางนั้น อย่าให้ตำรวจเห็นนาย เฮียเปไม่ต้องเป็นห่วง เอวาดูแลตัวเองได้ครับ พูดจบร่างบางก็เดินออกไปพร้อมกับร้องไห้ไม่หยุด เอวา เปตองเอ่ยเรียกตามหลังร่างบางที่เดินไปด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบา เขาเป็นห่วงเอวาเหลือเกิน ที่ได้เห็นว่าเอวาร้องไห้หนักขนาดนั้น รู้สึกผิดเหลือเกินที่ตะคอกใส่เอวา เวลาผ่านไป รถพยาบาลมายังที่เกิดเหตุ ทำแผลที่แขนของเปตอง ดีที่แผลมันแค่ถากๆกระสุนไม่ได้คาอยู่ที่แขนทำให้เปตองไม่เป็นอะไรมาก จะเป็นก็แค่แผลที่ฟกช้ำจากการต่อสู้ไปก่อนหน้านี้ พลอยอยากให้เปตองไปนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลแต่เขาไม่ยอมจะกลับบ้านอยู่ท่าเดียว ตำรวจมาสอบถามเปตองถึงกับเรื่องราวทั้งหมด และได้ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ จากนั้นก็มีการตามหาตัวเฮียกู ทางด้านเฮียกูเขาหนีไปหานายอำนาจสามีของเจรดาและเอาเรื่องของเอวาไปเล่าให้อำนาจฟัง ต้องเล่าย้อนกลับไปตอนที่เฮียกูกำลังหนีออกมา ตอนนั้นเขาแค่แอบอยู่ในโกดังและพยายามโทรให้ลูกน้องออกมารับ ซึ่งในขณะที่คุยเสร็จและวางสายเขาก็จะหนีออกมาแล้วแต่ดันเห็นที่เอวาร้องไห้ เลยได้เห็นมุกเงือกของเอวา ผมไม่คิดเลยนะคุณอำนาจ ว่าที่คุณเคยบอกว่ามันมีคนที่ร้องไห้ออกมาแล้วน้ำตาจะเป็นไข่มุกนั่นมันมีอยู่จริงๆ ผมได้เห็นมากับตา เฮียกูบอกเล่าให้อำนาจฟังโดยมีเจรดานั่งฟังอยู่ข้างกัน อำนาจหันไปมองจ้องเมียตัวเองทันทีก่อนจะไล่เฮียกูออกไปโดยที่ใบหน้ายังจดจ้องมาที่เจรดาอยู่ ไสหัวออกไป จะหนีไปไหนก็ไปแต่อย่ากลับมาที่นี่อีก คุณอำนาจ เฮียกูเรียกอีกคนอย่างไม่เข้าใจ แต่ก็ถูกตวาดเสียงกลับออกไป เฮียกูกัดฟันกรอดนึกว่าเรื่องที่เอามาเล่าจะทำให้อำนาจช่วยเหลือเขาแต่ที่ไหนได้ดันไล่เขาทิ้ง ทำให้ร่างที่อ้วนท้วมของเฮียกูต้องกลับออกไป หลังจากที่เฮียกูไปแล้วมือใหญ่ก็ถูกส่งไปบีบคางของหญิงสาวที่นั่งอยู่ข้างกัน เธอปล่อยเงือกตนนั้นไปทำไม ฉันเคยบอกเธอเอาไว้ว่าอย่างไงลืมไปแล้วเหรอ อำนาจตะคอกใส่เจรดาเสียงดังพร้อมกับบีบเธอแรงขึ้นด้วยความโมโห เอวายังเด็ก แกยังอ่อนต่อโลกไม่รู้ภาษาอะไร เอามาก็ทำงานให้เราไม่ได้หรอกค่ะ เธอก็ไปฝึกมันเซ ฝึกมันเหมือนสัตว์เลี้ยงให้มันเชื่องอยู่ในอำนาจของเธอเหมือนที่เธอฝึกเงือกตัวอื่นๆไง ขอโทษค่ะคุณอำนาจ ยังไง ฉันก็ปล่อยเขาไปแล้วเพราะงั้นก็อย่าทำอะไรเด็กคนนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวนี้มึงกล้าขัดคำสั่งกูเหรออีลดา อำนาจตบหน้าเธอไปเต็มแรง โดยที่เจรดาไม่คิดจะสู้กลับ และเอาแต่ร้องไห้ ดี มึงร้องออกมาให้เยอะๆเลยนะ กูจะเอามุกเงือกของมึงไปขาย ตอนนี้ไอ้พวกฝรั่งมันชอบมาก มันตามหามุกแบบนี้ได้ยาก หยุดเถอะนะคะ คุณจะเอาความรักที่ฉันมีต่อคุณ มาทำกับฉันแบบนี้ไม่ได้นะ นี่มึงต่อต้านกูอีกแล้วนะอิลดา ไม่พูดเปล่า แต่เขาบีบคอเธอด้วย เจรดายอมเพราะเธอรักอำนาจมาก เธอยอมทำตามที่อำนาจสั่ง ทั้งหลอกเงือกที่บริสุทธิ์ให้เข้ามาหาเงินให้ และหลอกเอาเงินคนอื่นเข้าบัญชีของสามี เวลามีเรื่องให้จัดการกับพวกนักเลงเธอก็ออกหน้า จนใครๆก็รู้จักเจรดาว่าใหญ่แค่ไหน แต่เบื้องหลังของเธอนั้นมันขมปี เพราะเธอคิดผิดที่มอบชีวิตของตนให้กับมนุษย์ที่มีชื่อว่าอำนาจ อำนาจไม่เคยรักเธอเลย และเมื่อได้รู้ว่าเธอเป็นเงือก อำนาจก็ยิ่งคิดที่จะหาผลประโยชน์จากเธอ ต่างกันคือเจรดาจะยอมทำทุกอย่างตามที่อำนาจบอก ทางด้านเปตอง ตอนนี้เขากำลังให้ตำรวจสอบปากคำ หลังจากที่เสร็จเรื่องตรงนี้แล้วก็รีบกลับบ้านทันที พลอยขับรถให้เปตองนั่ง คนทั้งสองจึงคุยกันถึงเรื่องในวันนี้ เอวาเป็นอะไร เป็นเมียผมครับ เปตองรู้ว่าพี่พลอยหมายถึงแบบไหน แต่เขาก็ตอบออกไปแบบกวนๆ นายก็รู้ว่าพี่กำลังหมายถึงอะไรนะเปตอง ผมไม่รู้ เปตองบอกปัด บอกพี่มาเถอะ พี่ไม่ได้คิดที่จะทำร้ายเอวาหรอกนะ พี่ต้องขอบคุณด้วยซ้ำที่พวกเธอมาช่วยพี่ ประโยคหลังทำให้เปตองหันมามองเธอ ก่อนจะยกยิ้มมุมปาก <laughs> พี่พลอยคนเดิมกลับมาแล้วสินะครับ พลอยถอนหายใจออกมาก่อนจะบอก เฮ้ย พี่ขอโทษนะเปตอง ตอนนั้นพี่กลัว พี่ก็เลยรับเงินจากแม่ของนายมา แล้วก็ทิ้งนายไป พอพูดถึงเรื่องนี้แล้วผมก็ไม่เข้าใจ ว่าทำไมแม่ต้องทำอย่างนั้น อย่าเพิ่งเปลี่ยนเรื่องสิเปตอง คุยกับพี่เรื่องเอวาก่อน เอวาเป็นเมียผม เรื่องนั้นพี่รู้แล้วไหม พี่หมายถึงเรื่องน้ำตาของเอวาต่างหากเล่า ผมรักเอวามาก เปตอง เอวาเป็นเมียผม เฮ้ย พลอยได้แต่ถอนหายใจ เพราะเปตองคงจะไม่ยอมบอกอะไรเธอแน่ๆ ณ บ้านของเปตอง เอวาลงแช่น้ำในสระน้ำ เขาไม่ได้เล่นน้ำอย่างสนุกสนานเหมือนทุกครั้ง แต่ที่ลงน้ำก็เพราะขามันเริ่มจะแห้ง เงือกน้อยเป็นห่วงคนรักมาก ไม่รู้ว่าตอนนี้เปตองจะเป็นยังไง หัวใจของเอวามันเจ็บปวดกับการรอคอยเหลือเกิน เอวาคิดถึงเฮียเป้ ว่าแล้วเขาก็ร้องไห้ออกมา มุกเงือกก็ร่วงลงไปที่ใต้สระว่ายน้ำ เปตองมาถึงบ้านและกำลังเดินกุมท้องเข้าบ้าน พอเข้ามาด้านในได้ก็เรียกหาเอวาทันที เอวา ฉันกลับมาแล้ว เอวาตาเบิกกว้างที่เปตองกลับมาแล้ว จึงรีบขึ้นจากสระเพื่อที่จะไปหาคนรัก แต่ทว่าเปตองเดินเดินเข้ามาทางสระว่ายน้ำพอดี และตอนนี้เอวายังไม่มีขางอกออกมา เอวา นายอยู่ตรงนั้นเหรอ เปตองถามเพราะว่าเห็นเอวา แต่เอวาก็รีบหมุนตัวกลิ้งไปหลบที่นอกระเบียงของสระว่ายน้ำ เอวา เปตองเดินตามไป เพราะเอวาหนีเขา เปตองแค่อยากกอดเอวา อยากรู้ว่าเอวาสบายดีหรือเปล่า อยากจะบอกว่าเขากลับมาแล้ว เปตองก็แค่คิดถึงจนลืมไปว่าเอวาเป็นเงือก แถมเมื่อกี้ก็เพิ่งขึ้นจากสระน้ำด้วย เอวานายเป็นอะไร เปตองเห็นคนตัวเล็กนั่งขดตัวงอ เอวาไม่เป็นไรครับ เฮียเปกลับมาแล้วเหรอ ใช่ มาให้ฉันกอดทีสิเอวา เปตองกางสองแขนออก รอรับเอวาที่ควรจะวิ่งมากอดเขา แต่เปล่าเลย เอวาเอาแต่นั่งมองจ้องน้ำที่พื้นที่ตัวเองเป็นคนทำเลอะเอาไว้ เอวา เปตองเอ่ยเรียกอีกครั้ง เพราะร่างบางเอาแต่นั่งนิ่ง เฮียเปออกไปก่อนได้ไหม เดี๋ยวเอวาจะตามเข้าไป เอวากลัวว่าถ้าเหยียบน้ำแล้วขาจะเปลี่ยนเป็นหางเงือก จึงไม่กล้าที่จะลุกออกไปตอนนี้ นายเป็นอะไรเอวา เปตองถามพร้อมกับจะเข้ามาดูใกล้ๆ อย่าเข้ามานะครับ ประโยคนี้ทำเอาเปตองถึงกับชะงัก เอวาก็แค่ไม่อยากโดนน้ำที่พื้น เดี๋ยวถ้าน้ำมันแห้งแล้ว เอวาจะกลับเข้าไปเองครับ สิ้นเสียงนั้นเปตองก็ก้าวเข้ามาหาร่างบางอีกครั้ง และก้มลงไปอุ้มเอวาขึ้นมาในท่าอุ้มเจ้าสาว ตัวเปียกแล้วยังจะมานั่งแช่แบบนี้อีก เดี๋ยวก็ไม่สบายหรอก เอวาตาเบิกกว้าง สองแขนกอดคอแกร่งเอาไว้แน่น จ้องมองคนตรงหน้าด้วยหัวใจที่เต้นรัว เปตองก้าวขาเดินแต่ขากลับสั่นระริก ร่างกายก็เจ็บแถมเอวายังตัวหนักอีกต่างหาก ทำให้เปตองแทบจะไม่มีแรงเดิน แต่เขาก็ฝืนเดินมาจนถึงห้องนอน พลอยที่ยืนดูอยู่ห่างๆก็นึกแปลกใจว่าสองคนนี้ทำอะไรกันอยู่ ทำไมเปตองอุ้มเอวาที่ตอนนี้ไม่ได้สวมเสื้อผ้าเข้าห้องไป เธออยากจะบอกว่าเธอยังไม่ได้กลับไป ทำอะไรก็อยากจะให้อายเธอหน่อย แต่เธอก็ได้แต่ทำหน้าอึ้งๆไม่ได้พูดอะไร เปตองวางร่างของเอวาลงบนที่นอนพร้อมกับทำหน้าเยเกเพราะความเจ็บที่ท้อง เฮียเปนั่งก่อนครับ เอวาดึงเปตองมานั่ง ก่อนจะลุกไปใส่เสื้อผ้า แล้วรีบกลับมาดูคนบนเตียง ทำไมต้องอุ้มเอวา ทั้งที่ตัวเองก็เจ็บขนาดนี้ ก็คนมันคิดถึงนี่ อยากจะกอดนายให้หายคิดถึงหน่อย เขาบอกพร้อมกับอ้าแขนออก เอวาเบ้น่าจะร้องไห้อีกแล้ว พร้อมกับรีบกระโดดขึ้นเตียงไปกอดร่างของเปตองเอาไว้แน่น โอ๊ย โอ๊ย เอวา เจ็บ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  เอวาขอโทษครับ เฮียเปเจ็บตรงไหน เอวารีบดูอาการให้คนตรงหน้าทันที ฉันเจ็บไปหมดทั้งตัวเลย เอวา เป่าตรงนี้ให้หน่อยดิ ทำไมถึงให้เอวาเป่า เอวาต้องจูบเฮียเปไม่ใช่หรอ เอวาจำได้ว่าตอนนั้นที่ทำมาม่าลวกปากตัวเอง เปตองบอกว่าจูบมันคือวิธีที่ทำให้ไม่เจ็บ จูบก็ดีเหมือนกันนะ ฉันจะได้หายเจ็บไวๆ ค่ะ แล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับผมเป็นเงือกตอนที่ 19 เอวาเป็นห่วงเฮียเปเนาะแต่ว่าเฮียเปเจ้าเล่ห์นะ เรื่องจูบแล้วหายเจ็บเนี่ย <laughs> เอวาโดนเฮียเปหลอกอีกแล้วอ่ะ รู้สึกว่าเฮียเปนี่จะเจ้าเล่ห์กับน้องเหลือเกิน ล่อน้องดีจริงๆ <laughs> ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะที่หายไปหลายวันเลย เพราะว่าช่วงปีใหม่อะเนาะค่ะ ก็รวมญาติค่ะ <laughs> แต่ว่าตอนนี้ก็ได้เวลากลับมาทำงานตามปกติแล้ว เพราะงั้นเดี๋ยวก็จะมาอัพนิยายลงกันตามปกตินะคะ ถ้าหายอาจจะแบบวันเว้นวันเนาะ หรือไม่ก็อาจจะมาทุกวัน อันนี้ก็เดี๋ยวดูคอนะ เพราะว่าช่วงนี้เดียเจ็บคอบ่อยมากทุกคน ดื่มน้ำเย็นก็ไม่หาย ดื่มน้ำร้อนก็ไม่หาย ตอนนี้ก็กินน้ำปกติก็รู้สึกว่ามันโอเคอยู่นะ กินแบบอุณหภูมิปกติอะค่ะ ไม่ร้อนไม่เย็น <laughs> แต่ว่ามันยังมีเจ็บอยู่ ซึ่งจริงๆมันเป็นปัญหามานานมากนะ ไอ้อาการเจ็บคอของเดียเนี่ย แล้วเดียเป็นคนใช้เสียงอยู่ตลอดไง ทั้งดัดทั้งพูดปกติอะไรแบบนี้ด้วย แต่ว่าถ้าได้ดัดเสียงด้วยอะไรด้วยมันก็จะยิ่งเจ็บคอเนาะ มีบางคนบอกว่า เอ้า ถ้างั้นแอดเดียอ่านเฉยๆก็ได้นะ ไม่ต้องดัดนะ อะไรอย่างงี้ คือเดียก็แบบมันไม่ได้อะ ที่เดียทำมาคือเดียต้องดัดใช่ปะ นางเอกก็ต้องเป็นน่ารัก พระเอกก็ต้องเป็นหล่อๆ อะไรแบบนี้ <laughs> ทีนี้ พออ่านแบบปกติไปเลย มันก็รู้สึกแบบยังไงไม่รู้สิทุกคน เพราะงั้นก็ถ้าเกิดว่าเดียเจ็บคอมากหรือแบบอะไรก็อาจจะหายไปวันนึง ก็อาจจะเป็นการลงคลิปแบบวันเว้นวันไปนะคะ แต่ว่าจะพยายามมาให้ได้ทุกวันอย่างน้อยก็วันละคลิปเนาะ แล้วช่วงนี้ก็จะ อัดปนกับเรื่องจอมราชันไปค่ะ เพราะว่าจอมราชันมันจะเป็นตอนที่สั้นหน่อย พอมันสั้นหน่อยมันก็อัดเสียงไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ทำให้ได้พักคอไปด้วยในตัว เพราะงั้นก็อาจจะลงสลับกับเรื่องนั้นไป ช่วงที่ พักผ่อนที่หายไป ก็ เดียก็ไปซุ่มแต่งเรื่องจอมราชันด้วย ส่วนเรื่องเงือกตอนนี้ก็ยังแต่งได้ถึงแค่ตอนที่ 20 เองทุกคน ยังไงก็จะพยายามปั่นนะคะ ยังไงมันต้องทันอยู่แล้วแหละเนาะ เราต้องสู้ <laughs> ให้กำลังใจตัวเอง ขอบคุณมากนะคะ ที่ทุกคนรับฟังนิยายของเดีย ต้องบอกว่าเป็นแฟนฟิคป๋อจ้านเนาะ คนที่เข้ามาฟังก็เป็นแฟนคลับป๋อจ้านกันทั้งนั้นแหละ รักป๋อจ้านเหมือนกันกับเดียใช่ไหม แต่จะว่าไปเดียก็รู้สึกเจ็บจี๊ดที่หัวใจเหมือนกันเนาะ เรื่องล่าสุดที่หวังอี้ป๋อเต้นแล้วก็มีเลือดออก เห็นน้องเจ็บแล้วก็ปวดใจเหลือเกินค่ะ ไม่รู้แหละว่าเกิดสาเหตุจากอะไร แต่ก็ขอให้น้องหายไวๆ แล้วก็กลับมาสร้างผลงานที่น่ารักให้เราได้ชื่นชมกันต่อไปอีกนะคะ ส่วนเดียก็ให้กำลังใจอยู่ด้านหลังแม้ว่าน้องจะไม่เห็นแต่เรามีความสุขที่ได้ให้กำลังใจเขาค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็คิดถึงเสียจ้านอีกแล้ว เป็นห่วงเอวาจัง <laughs> เป็นห่วงเอวาแล้วก็เป็นห่วงเปตองด้วย ทั้งสองคนเลย เอาละค่ะ วันนี้เดียก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายจ้า